ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย สแต่ถอรกไม่คลาดเอตราะจะไม่ให้ใครคุ้คีสลัมเมือทุกอย่างเป็นสัมภาระผลลัลประเทศจะไทย็เวี